ครับผมขอกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆที่ชื่นชอบในเกมกีฬาตกปลาทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็พบกับผมเซียนแก้วเซราะกราวอีกครั้งนะครับที่หมายแม่น้ำท่าจีนอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งหมายนี้ก็เป็นหมายเดิมของผมนะครับ <coughs> หมายประจำมาประจำครับมาที่นี่ ก็ ลงที่แพครับวันนี้ก็มีแพมาอีก2แพเพิ่มมาอีก2แพครับโอ้โห หมายสวยมากเลยวันนี้ ส่วนเหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้นะครับต้องขอ ขอบคุณนะครับคุณพี่เสน่ห์ฟิชชิ่งแมนนะครับที่ได้ส่งเหยื่อมาให้ เซียนแก้วได้ test ในวันนี้ครับเหยื่อสูตร1นาทีของคุณพี่เสน่ห์ฟิชชิ่งแมนก็ขอฝากด้วยนะครับ แต่วันนี้ก็ จะมา test เหยื่อให้คุณพี่เสน่ห์ว่าวันนี้เราจะมีตัวฝากนาๆกันหรือเปล่าครับ ครับก่อนไปรับชมการตกปลาต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณ ไพโรจน์ซาวนะครับที่มอบซาวกันเติมเพาะให้กับเซียนแก้วแล้วก็ ขอขอบคุณ น้องเอนะครับที่เป็น ผู้ที่นำมาตกปลาทุกครั้งที่ได้มาตกปลาก็จะมีน้องเอเป็นผู้นำทางมานะครับ ครับไปดูการตกปลาเลยนะครับว่าวันนี้ผมจะมีตัวมาฝากนานากันหรือเปล่าครับ ไปเลยครับผม ดีครับท่านผู้ชมสภาพหมายของเรานะครับ แม่น้ำท่าจีนครับน้ำลงเยอะครับปี นี้น้ำลงไวมากครับ ตอนนี้ก็เห็น สันเขื่อนหมดแล้วนะครับ นี่ก็มีแพเพิ่มมาอีกครับ2แพ ส่วนผมก็เลือกลงแพฝั่งนี้แล้วแพใหม่ครับเขาบอกว่าลองของใหม่จะได้ตัวใหญ่ครับ <laughs> ครับท่านผู้ชมสภาพอากาศนี้ก็ลมแรงนะครับ อากาศก็เย็นโอ้โห เมื่อคืนนอนนี่หนาวเลย ต้องนอนห่มผ้าครับเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหลมแรงมากเลยแล้วก็ ไม่รู้ว่าวันนี้ อากาศเย็นนี้ปลาจะกินเหยื่อของเราหรือเปล่าครับ ครับต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่าครับผม ตุอนาตดะอนาตดะสวะสวะปาตาทมทมเด้อ ทุ เพียง <laughs> ปล่อยของแล้วก็เจอของเขมรแน่วันนี้ <laughs> ครับท่านผู้ชมตอนนี้เงียบ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนนะครับผมจะตีฟาร์มเฮาส์ครับยัดไปตรงที่แพนี่ครับ ที่ผมเคยได้ปลาแรดครับ เดี๋ยวผมจะจัดไป2คันนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า ฝูงปลาแรดยังอยู่หรือเปล่าครับ ครับตอนนี้ผมก็ตีไปแล้วนะครับ2 คัน ไปจุดที่เคยได้ปลาแรดนะครับเที่ยวที่แล้วเราก็เอาไป7 ตัวนะครับ ตรงนี้ ก็แบ่งให้เพื่อนไปตัวหนึ่งผมเอากลับ6 ตัวก็14 โลกว่าครับ แต่วันนี้ยังมีตัว อยู่หรือเปล่าครับ ต้องไปรอลุ้นกันครับผม อุ้ย มาแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับท่านผู้ชม เอ้า โอ้โหลากเข้าตอครับ โอ้ เขาต่อครับท่านผู้ชม ป่ายังอยู่ครับป่ายังอยู่ครับ โอ้โหแต้มแรกก็เจอเลยครับ <laughs> ลากเข้าตอแล้วครับ ยังไม่เห็นตัวปลาเลยครับ โอ้โหท่านผู้ชม ลากเข้าตอครับ โอ้โหเสียดายครับยังไม่เห็นตัวปลาเลย ใส่ต้องสละชีพแล้วครับท่านผู้ชม ไม่ยอมออกเลยครับ แหมตัวแรก น่าจะได้เห็นตัว <laughs> อยู่ไหมอยู่ไหม หลุดโอ้โห โอ้ย นี่ โอ้ยเราก็นึกว่าตัวใหญ่ เอาละครับแต้มแรกของเราก็มาแล้ว เป็นกระมังนะครับ ไซส์ประมาณสัก3 นิ้วโอเคครับขอเก็บไว้ก่อนครับผม ถือว่าแต้มหมานของเรานะครับโอ้โห ลากเข้าตอ นึกว่าตัวใหญ่ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ลงเหยื่อชุดใหม่ไปนะครับ เมื่อกี้ก็ได้กระมังมาตัวไซส์มินิประมาณสัก3 นิ้วได้มา หนึ่งตัวหนึ่งแต้มแล้วครับ แล้วก็รอลุ้นกันต่อนะครับ ว่าเราจะมี มาเพิ่มหรือเปล่าครับแต่สภาพวันนี้ ลมแรงมากครับ อากาศหนาว นี่อุปสรรคของนักตกปลาครับถ้าอากาศเย็นๆงี้ปลาก็ไม่ค่อยจะกินเหยื่อครับ แต่ก็ขึ้นโชว์อยู่ครับ แต่ก็มองไม่เห็นครับลมมันแรงจัด ก็ ส่วนมากเป็นสวายครับขึ้น ก็ยังไม่จับตัวครับตีฟาร์มเฮาส์ไว้2 คันนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับว่าวันนี้ จะมีกี่แต้มครับผม ตอนนี้ก็ลงไปเรียบร้อยนะครับฟาร์มเฮาส์2คันนะครับรอลุ้นกันนะครับ วันนี้จะได้งัดตัวใหญ่หรือเปล่าเนาะ เงียบเลยตีไปจุดเดิมครับตรงที่ปลาแรด ยังไม่มีดึงเลยครับ บัดเบาอีกแล้วครับท่านผู้ชม แม่ย่อนเหยื่อปลากดไว้ครับ ดึง2-3 ทีตึ๊กตึ๊กตึ๊กไม่อยู่ครับ นี่ครับ ไม่เป็นไรครับถือว่า ปลาเข้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับว่า วันนี้จะได้ไหมปลากด โอ้หลุดอีกแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม ดึงยังไม่อยู่อีกแล้วครับ เสียดายจริงๆว่าวอีกแล้วครับ แม่เสียดาย โอ้จังไรเลย เจอสัตว์ประหลาดครับ แม่ดึงแรงที่หายเลยดู โอ้โห ดึงอย่างแรงเลยครับนี่ สัตว์ประหลาดครับ ไอ้จังไรเอ้ย นึกว่าเจอสวายซะแล้วอุตส่าห์ตีฟาร์มเฮาส์มันมากินอีก วัดว่าวทั้งวันลมแรงไงวัดว่าวทั้งวันอีกแล้ว <laughs> ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของทริปในวันนี้แล้วนะครับ ก็ยังไม่มีตัวนะครับ <laughs> ได้กระมังมาตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้สัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง <laughs> แล้วก็วัดว่าวไป 2-3 รอบครับ แล้วก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับแห้วครับ <laughs> อากาศโอ้โหลมแรงมากครับ อากาศมันหนาวด้วยหรือเปล่าครับไอ้ปลามันไม่กินเหยื่อครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ถึงแม้วันนี้เราจะไม่มีตัวแต่เราก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ สำหรับทริปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม อย่าเพิ่งลืมกันนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจกับเซียนแก้วด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม